Three, two, one, go!
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหมีควายเด่นนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าไบไบสเปรย์ค่ะ ผลิตภัณฑ์สเปรย์ดูแลช่องปากม้ากลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ ปัญหาที่เราพบในม้าปกตินะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นปากแล้วก็คราบหินปูนค่ะ กลิ่นปากและคราบหินปูนเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ว่าม้าจะต้องกินหญ้าตลอดเวลา เพื่อที่จะต้องลดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารค่ะ การที่เรากินหญ้าต่อการที่ม้ากินหญ้าตลอดเวลานะคะ จะทำให้เกิดการสะสมของแร่ธาตุของน้ำลายค่ะ ที่บริเวณฟันและเหงือกค่ะ ก่อให้เกิดโรคเหงือกอักเสบแล้วก็กลิ่นปากค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สกัดจากธรรมชาติและสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมุนไพรที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด หก ชนิดค่ะ ได้แก่ข่อยค่ะ แล้วก็ใบฝรั่งกานพลูอบเชยโรสแมรี่ และก็ใบมิ้นท์ค่ะ ค่ะสรรพคุณของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการลดการสะสมแบคทีเรีย ช่วยทำให้กลิ่นปากม้าหอมสดชื่นค่ะ แล้วก็จะทำให้เนื้อเนื้อเยื่อบริเวณช่องปากนะคะ มีการชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองค่ะ แล้วก็ ตัวเหงือกนะคะ แล้วก็ฟันค่ะ ก็จะมีสะอาดแล้วก็แข็งแรงค่ะ ค่ะสโลแกนของเรานะคะ ก็คือสะอาดครบจบเพียงกดไบไบค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มเรานะคะชื่อ Angel and More ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะชื่อว่าพรียาค่ะ ซึ่งเป็น gummy พรีไบโอติกจากมะละกอสำหรับสุนัขนะคะ โดยในปัจจุบันนะคะ สุนัขเนี่ยจะพบเจอปัญหาเออระบบทางเดินอาหาร อาหารไม่ย่อยท้องอืดแล้วก็ท้องเสียค่ะ โดยพียานะคะจะช่วยในเรื่องการเสริมสร้างสมดุลลำไส้ เสริมระดับภูมิคุ้มกัน แล้วก็ในตัวของมะละกอเนี่ยยังมีเอนไซม์ปาเปนนะคะ ที่ช่วยในการย่อยโปรตีนและการดูดซึมอาหารค่ะ โดยบรรจุภัณฑ์ของพียานะคะ จะบรรจุภัณฑ์ด้วยขวดกระปุกค่ะ โดยจะบรรจุภัณฑ์ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ จะแล้วก็จะมีการแต่งกลิ่นก็คือแต่งกลิ่นตับเพื่อช่วยในการดึงดูดการสนใจของสุนัข แล้วก็เพิ่มความอยากของอาหารในการอยากกินของสุนัขค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอนวัตกรรมของผมที่มีชื่อว่ามอมอเจลหรือว่าเจลนวดเต้านมจากสมุนไพรนะครับ ก็เอ่อเริ่มจากปัญหาก่อนปัญหาที่ผมทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยโรคเต้านมอักเสบในโคยังเป็นปัญหาหลักครับเพราะทำให้เกษตรกรอะได้น้ำนมที่น้อยลง แล้วก็เอ่อเกษตรกรขาดรายได้ครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยยังมีการใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งทำให้มีสารตกค้างในน้ำนมครับ เราจึงทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพราะนวัตกรรมนี้ของเราเนี่ยสกัดมาจากพริกขิงขมิ้นครับที่ว่า ช่วย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบในเต้านมครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันครับ
ค่ะวิธีการใช้นะคะ เริ่มแรกนะคะ จะล้างเต้านมและเช็ดเต้านมและเช็ดเต้านมให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นใช้เจลประมาณที่เหมาะสมนวดเต้านม สองถึงสาม นาที และทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ล้างเต้านมออกแล้วก็เช็ด แล้วก็สามารถทำการรีดนมได้ค่ะ ค่ะกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เฟอร์เฟสค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เจลน้ำหอมบำรุงขนสำหรับสุนัขค่ะ เรานะคะทำมาเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขที่มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาค่ะสำหรับสุนัขบางตัวนะคะ ที่ผ่านถึงจะผ่านการอาบน้ำมาแล้ว แต่ก็ยังมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาที่เป็นปัญหาที่แก้ไม่หายค่ะเราก็เลยทำออกมาในรูปแบบเจลน้ำหอมค่ะ ซึ่งเจลน้ำหอมของเรานะคะกลิ่นที่เราเลือกสรรมาเราผ่านการสำรวจจากเจ้าของสุนัขโดยส่วนใหญ่แล้ว ว่าชอบกลิ่นอะไร เราก็เลยได้ออกมาเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นกุหลาบ แล้วก็กลิ่นมะลิค่ะ แต่ของเราไม่ได้เป็นเพียงแค่เจลน้ำหอมนะคะ เรายังสามารถบำรุงขนได้อีกด้วยค่ะ และยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียที่สกัดจากใบฝรั่งที่ได้ออกมาเป็นสารเทนนินที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียแกรมบวกค่ะ ตามตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เขาจะมีแค่สเปรย์น้ำหอมที่ไม่มีการบำรุง หรือเจลบำรุงขนที่ไม่มีน้ำหอมค่ะ แต่ของเราเป็นแบบ two in one ที่สามารถเป็นเจลน้ำหอมและบำรุงขนไปได้ในตัวด้วยค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะ เราจะใช้ด้วยการที่หลังจากที่สุนัขอาบน้ำมาแล้ว และยังมีขนที่ยังหมาดอยู่ เราจะทำการบีบเจลลงบนฝ่ามือ และชโลมให้ทั่วขนของสุนัขค่ะ หลังจากที่เราชโลมจนทั่วแล้ว เราควรที่จะเป่าขนให้แห้งเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของเฟอร์เฟสเจลบำรุงขนน้ำหอมสำหรับสุนัขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีครับก็พวกผมมาจากกลุ่มบอลมาทำไมนะครับ ซึ่ง กลุ่มพวกผมวันนี้จะมาเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Bio Attack Snake Food นะครับหรืออาหารงูแช่แข็งแทนหนูสำเร็จรูปนะครับ ก็รายละเอียดเป็นยังไงครับ พี่ปุ๊ก
ครับด้วยความที่ตอนนี้นะครับความตลาดตัวของตลาดงูบอลไพทอนมันได้เอ่อเจริญเติบโตขึ้นเนื่องจากประเทศไทยได้แก้กฎหมายเกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออกงูครับทำให้ตัว breeder มันเยอะขึ้น ซึ่งเพิ่ม breeder เยอะขึ้นแล้วจำนวนงูในตลาดมันเยอะขึ้นตามไปด้วย ซึ่งทำให้เอ่อเอ่อราคาตัวของงูบอลไพทอนเนี่ยมันอยู่ใน range ที่สามารถเอื้อมถึงได้แล้ว ตัวอย่างเช่นพวก mock normal นะครับตกตัวประมาณตัวละ ห้าร้อย บาททำให้แบบมีคนที่ มือใหม่นะครับอยากต้องการที่จะเลี้ยงเพิ่มขึ้นมากเพิ่มมากขึ้น โดยหลักๆ แล้วปัญหาของคนที่เลี้ยงมือใหม่จะเป็นพวกอาหารนะครับ โดยที่หลักๆแล้วจะมี สอง ตัวก็คือเป็นอาหารอาหารหนูเป็นและอาหารหนูแช่แข็ง ซึ่งทั้งสองตัวนี้ครับมีปัญหาด้านการขนส่ง เหมือนอย่างหนูเป็นนะครับเขาไม่ให้ส่ง นอกจากว่าเราจะไปขนส่งตามรถตู้หรือรถขนสัตว์ครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนูแช่แข็งเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องอาความเย็นอุณหภูมิในการขนส่งครับ บางทีถ้าอุณหภูมิไม่ถึง มันก็จะละลายแล้วก็ทำให้หนูไม่สามารถเอาไปป้อนให้งูได้ครับ อ่ารวมถึง ตัว product นี้ทำมาแก้ปัญหาสำหรับคนเลี้ยงที่อ่าต้องการจะเลี้ยงงู แต่ว่าไม่อยากสัมผัสกับตัวของหนูโดยตรงทำให้ product ชิ้นนี้เราแก้ปัญหาในคนเหล่านี้ครับ
แล้วก็ตัวจุดเด่นของ product เรานะครับ product ของเราครับมีการพาสเจอร์ไรส์ครับทำให้มีความสะอาดมากกว่าหนูเป็นอ่าลดความเสี่ยงในการติดโรคโปรโตซัวในงูทำให้งูท้องร่วงจนเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ product ของเรามีการเสริมโภชนาให้ครบคือพวก premix วิตามิน วิตามิน E วิตามิน B ครับแล้วก็รวมถึงพวกแคลเซียมทำให้ ทำให้งูครับได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นครับ รวมถึงมีการใส่น้ำมันกินหนูที่เราสกัดมาทำให้งูครับมีความคุ้นชินกับอาหารทำให้เพิ่มความอยากอาหารและกินง่ายขึ้นครับ กลุ่มละขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม Roller Coaster โอ้โหจัมโบ้ใหญ่จังนะครับ พวกเรานะครับก็คือกลุ่มที่ทำอาหารเสริมกับสำหรับไก่ชนนะครับ ด้วยกลุ่มเราอาหารเสริมชื่อว่า Rooster Booster นะครับ ที่เราอยากทำนี้เพราะว่าไก่ชนเนี่ยเป็นเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทย เพราะว่าเราชนไก่มาตั้งแต่อยุธยาแล้วนะครับ อาหารเสริมของเรานะครับก็จะช่วยเพิ่มความอึดถึกทนให้กับไก่ครับด้วยการเสริมสร้างฮอร์โมนธรรมชาติ จากสารสกัดกระชายดำนะครับ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยมีการมีไลซีน zinc นะครับ แล้วก็ทำให้ไก่ฟื้นตัวไวด้วยส่วนผสมทุกอย่างก็คือตั้งแต่ฮอร์โมนธรรมชาติเพราะว่าอ่ากระชายดำเสริมสร้างเทสโทสเตอโรนนะครับ แล้วก็ zinc วิตามิน บี สิบสอง อ่าแล้วก็มีไลซีนด้วยนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยรวมกันเรียกว่าเป็นสรรพคุณสุดยอดสำหรับไก่ชนเลยนะครับ วิธีกินนะครับก็คือข้างหลังจะบอกว่ากินครั้งละ สิบมิลลิลิตร ด้วยการดูดใส่ syringe นะครับให้ไก่กิน โดยมีวิธีกิน สอง แบบก็คือ จะป้อนกับปากไก่โดยตรงก็ได้ หรือว่า จะผสมอาหารไก่กินก็ได้นะครับ โดยเราแนะนำว่าสมมุติว่าถ้าช่วงปกติในการซ้อมก็กินเวลาเวลา สิบมิลลิลิตร นะครับผมตลอดระยะเวลาสามอาทิตย์แล้วก็หยุด หนึ่ง อาทิตย์ เพราะว่ากระชายดำจะไปกระตุ้นฮอร์โมนธรรมชาตินะครับสามอาทิตย์ แล้วมันเป็นเป็นพวกสเตียรอยด์นะครับ เราต้องหยุดใช้ หนึ่ง อาทิตย์ แล้วก็ใช้ต่อได้นะครับ เนี่ยคือทำให้มันสามารถใช้ได้อย่างยั่งยืนนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดช่วงก่อนแข่งก็แนะนำว่าให้กินก่อนแข่ง สาม อาทิตย์นะครับผม แล้วก็ก่อนแข่งก่อนแข่งสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็กินอีก สิบมิลลิลิตร นะครับผมเพื่อเพิ่มพลังของไก่นะครับ โดยเรามีวัตถุดิบหลักคือกล้วย น้ำผึ้งกระชายดำไลซีนวิตามิน บี สิบสอง พวกนี้ทั้งหมดก็คือ Rooster Booster นะครับผมจะสามารถเติมพลังนักสู้ แล้วก็ทำให้ไก่ของคุณชูถ้วยแชมป์ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีชื่อว่าเมดิมี่ซึ่งเมดิมี่เนี่ยเป็นเยลลี่ที่ช่วยในการป้อนยาแมว แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวค่ะ ซึ่งปัญหาที่ทำให้เราสร้างเยลลี่ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยไม่ยอมกินยา ซึ่งอาจทำให้ได้รับประสิทธิภาพของยาไม่เต็มที่ แล้วก็ทำให้เจ้าของผู้ให้ยาเนี่ยได้รับการบาดเจ็บได้ค่ะ
ค่ะในส่วนของคู่แข่งทางการค้านะคะ ก็จะมี สอง แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบเจลค่ะ แบบเจลอ่ะจะมีข้อเสียคือ เวลาที่แมวจะกินนะคะมันสามารถแยกยาออกจากตัวเจลได้ค่ะ แล้วก็แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบปั้นค่ะ ตัวแบบปั้นเนี่ยก็จะทำให้แมวเคี้ยวยาก แล้วก็มีแค่ของสุนัขเท่านั้นค่ะ
เราก็เลยได้มีการออกแบบตัวเยลลี่นี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเยลลี่นี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ชั้น โดยในชั้นในเนี่ยจะมีเนื้อสัมผัสคล้ายกับขนมแมวเลีย ซึ่งจะช่วยครอบคลุมตัวยา ส่วนเยลลี่ชั้นนอกเนี่ยจะเป็นชิ้นให้เจ้าของสามารถจับ แล้วก็ยัดยาใส่เข้าไปได้ง่าย ๆ ค่ะ ซึ่งเราจะมีส่วนประกอบของ L-lysine แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง ค่ะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม กลิ่น ก็คือจะเป็นอกไก่ ตับ แล้วก็กุ้งค่ะ
ค่ะตัวบรรจุภัณฑ์นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สิบสอง ชิ้นค่ะ ยี่สิบสี่ กรัม ซึ่งภายในกล่องนะคะก็จะมีซีลแยกอีกทีค่ะ เพื่อง่ายต่อการป้อนยาค่ะ แล้วก็ป้องกันความชื้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ชื่อว่า เพอร์เพชค่ะ เพอร์เพชนะคะ คือผลิตภัณฑ์แพมเพิร์สสุนัขออร์แกนิกค่ะ ซึ่งฐานรองรับของเรานะคะทำมาจากเยื่ออ้อยค่ะ ซึ่งเยื่ออ้อยนะคะ เป็นวัสดุขยะค่ะ เหลือใช้นะคะจากในท้องถิ่นค่ะ แล้วเราก็นำมาทำเป็นวัสดุรองรับค่ะ ซึ่งเยื่ออ้อยนะคะ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำค่ะ แล้วก็เออที่เรานำมาใช้นะคะ ก็คือจะทำผสมกับ เอส เอ พี ค่ะ ตัว เอส เอ พี นะคะจะก็สามารถดูดน้ำได้ดีมากเหมือนกันค่ะ พอสองตัวมาผสมกันเนี่ยเยื่ออ้อยเนี่ยจะทำการเอ่อ ดูดซึมซับได้เออดูดซึมซับเพิ่มขึ้น แล้วก็ขยาย เอส เอ พี ไม่ให้มากระจุกอยู่ด้วยกันค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็กแล้วก็ขนาดกลางค่ะ แล้วก็อาศัยอยู่ที่คอนโด หรือว่าหมู่บ้านจัดสรรที่ไม่ค่อยมีพื้นที่สีเขียว ให้น้องหมาออกมาทำธุระค่ะ แล้วก็จะเหมาะสำหรับ น้องหมาที่ติดเตียง หรือว่าพิการหรือว่ามีประจำเดือนค่ะ
ค่ะไซส์ S ของเรานะคะก็จะมี การฉี่นะคะของไซส์สุนัขพันธุ์เล็กค่ะ ก็จะฉี่ต่อครั้ง ยี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิลิตรต่อครั้งค่ะ และ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อวันค่ะ ส่วนไซส์ M นะคะก็จะเป็นสุนัขพันธุ์กลางค่ะ ก็จะฉี่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อครั้ง และฉี่วันละ สองร้อยห้าสิบถึงหกร้อย มิลลิลิตรต่อวันค่ะ
เอ่อเพอร์เพสของเรานะคะดีกว่าในแพมเพิร์สในท้องตลาดอย่างไรนะคะ ก็คือเพอร์เพสของเราเนี่ยเป็นวัสดุทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ ก็คือผ้าผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะคะขอขออภัยค่ะผ้าผ้าฝ้ายแล้วก็ข้างในเนี่ยใช้เป็นเยื่ออ้อยค่ะทำให้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อกับน้องหมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ไวค่ะ ภายใน หก เดือนก็สามารถย่อยสลายได้แล้วต่างจากเออใน ในท้องตลาดนะคะที่ใช้ใยสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกเป็นตัว กั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มเรานะคะทำยาสลบปลาจากใบพลูและใบกะเพราค่ะ โดยใช้วิธีการทำ nano emulsion นะคะ ซึ่งในปัญหาที่เราพบเนี่ยก็คือการขนส่งยังไม่ค่อยเสถียรทำให้ปลาเนี่ยเกิดอาการเครียดช็อกหรือว่าอุณหภูมิที่แตกต่างไปทำให้ปลาเกิดอาการป่วย หรือว่ามีจุดช้ำเลือด หรือว่ามีเกล็ดลอกบ้างนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใบพลูจะมีสารยูจินอลที่ช่วยในการสลบปลาและทำให้ปลาเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำงานร่วมกับสารสกัดในใบกะเพรานะคะ สารสกัดในใบกะเพราเนี่ยจะช่วยควบคุมการหลั่งสารคอร์ติซอลที่ทำให้ปลาเนี่ยเครียดค่ะ ซึ่งใบใบกะเพราเนี่ยจะช่วยลดในส่วนนั้นนะคะ แล้วก็ต้านแบคทีเรียตั้งแบคทีเรียหรือว่าเอ่อเชื้อราค่ะ ด้วยที่เอ่อในท้องตลาดเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ในการสลบอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนมากจะอยู่ในเฟสของน้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยเมื่ออยู่กับน้ำแล้วจะทำการละลายได้ยาก แล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ในสารสกัดบางตัวเนี่ยจะทำมาจากอ่าสารสังเคราะห์เคมี ซึ่งมีผลมีผลที่ไม่ค่อยดีต่อตัวปลาแล้วก็สิ่งแวดล้อมหรือผู้บริโภคค่ะ ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยด้วยการที่ทำมาจาก nano emulsion เนี่ยจะทำให้ละลายน้ำได้ดี แล้วก็มีอนุภาคที่เล็กลง สามารถซึมเข้าในตัวปลาได้ดีมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเวทไตพลัสเวทไตพลัสหรือผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพบำรุงไตสำหรับสุนัขและแมวนะคะคำว่าเวทไตพลัสนะคำว่าไตก็มี สาม อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือดักจับฟอสฟอรัสเสริมสร้างโปรตีน แล้วก็
สุดท้ายนะคะก็คือเพิ่มความอยากอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของพวกเรานั่นเองค่ะ
ส่วนผสมหลักๆของเรานะคะ ก็มี สี่ อย่างด้วยกันนะคะ หนึ่ง เลยก็คือไคโตซาน สอง แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ สาม ซิลิคอนไดออกไซด์และ สี่ egg white albumin ค่ะ egg white albumin นะคะก็เป็นส่วนผสมหลักนะคะ ที่เราเป็นนวัตกรรมของกลุ่มเราเองนั่นเองนะคะ ที่เอาเนื้อไข่ขาวนะคะ ไปเข้าสู่กระบวนการไฮโดรไลซิสนะคะ เพื่อให้ได้โปรตีนออกมาให้สุนัขและแมวของเราได้ทานกันนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ สัตว์ป่วยโรคไตมีจำนวนมากๆมาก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 เลยนะคะ มากมากเลย ใช่ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะไปส่งเสริมที่จะทำให้อ่าการดักจับของฟอสฟอรัสของไตนะคะที่เสื่อมสภาพนะคะ มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถละลายได้ในน้ำเปล่า และออกฤทธิ์ได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องผสมแค่อาหารอย่างเดียวค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะอะไรนะ
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มพวกเรานะคะ ให้คุณดูแลใจส่วนเรื่องไตให้เราดูแลขอบคุณค่ะ
Hi ladies and gentlemen ยินดีต้อนรับสู่บูธของพวกเรา Woof Up แอปพลิเคชันฝึกสุนัขนั่นเองค่ะ ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำนวัตกรรมนี้คะคุณ เอ เจ
ค่ะคุณอานิตที่เราเลือกทำนวัตกรรมนี้นะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยโลกของเรานะคะมีอัตราการเกิดที่ลดลง แต่มีอัตราการเลี้ยงสัตว์ที่มากขึ้นค่ะ แล้วสัตว์ที่นิยมเลี้ยงเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสุนัขสุนัขนอกจากจะเป็นเพื่อนรู้ใจ เป็นครอบครัว ในบางประเทศยังใช้เป็นสัตว์ในการล่าสัตว์ด้วยค่ะ มนุษย์เนี่ยมีประสปฏิสัมพันธ์กับสุนัขอย่างมากเลยค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับสุนัขค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ได้ไปลงพื้นที่เพื่อสอบถามผู้ที่เลี้ยงสุนัขค่ะว่าเกิดปัญหาอะไรบ้าง เราพบปัญหาอะไรบ้างคะอานิต
ค่ะ ก็จะมีสุนัขนะคะ มีนิสัยที่ก้าวร้าว หรือว่าจะมีการปีนป่ายสุนัขตัวอื่น หรือว่าเจ้าของจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นั่นเองค่ะ
จากปัญหาดังกล่าวนะคะ จะสู่คำถามที่ว่าทำไมเจ้าของถึงไม่พาสุนัขไปฝึกค่ะ การพาสุนัขไปฝึกนะคะ นอกจากจะเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากแล้ว ใช้เวลาจำนวนมากต่อคอร์สด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ในพื้นที่ทุ่งใหญ่ของเราเนี่ยไม่มีสถานที่ฝึกสุนัขที่อยู่ใกล้เคียงเลยค่ะ จึงเกิดเป็นแอปพลิเคชันฝึกสุนัข Wolf Up ของเรา ที่สะดวกใช้งานง่ายในรูปแบบของมินิเกม มีแบบประเมินที่ได้มาตรฐานจาก เอ เค ซี อีกด้วยค่ะ
แล้วถ้าอยากให้สุนัขของคุณ be a better version of themselves มาเจอกันได้ที่ Wolf Up แอปพลิเคชันฝึกสุนัขของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มออร่าทัศน์ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของเซรั่ม หยดเพื่อยับยั้งเชื้อและเร่งสีในปลาสวยงามค่ะ ซึ่งปัญหาที่ผู้เลี้ยงนะคะ มักจะพบก็คือปลาป่วยง่ายและสีสันไม่สดใส กลุ่มพวกเรานะคะ จึงจัดทำเซรั่มขึ้นมา เร่งสีโดย สาม องค์ประกอบหลักครบจบในขวดเดียวก็คือสารแทนนินจากใบหูกวาง ซึ่งจะมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และลดความเครียดในปลาได้ สารแอสตาแซนทินก็คือจะเป็นราชาแห่งการเร่งสีแดง และสีส้มให้ชัดยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็คือแคโรทีนอยด์จากสาหร่ายสไปรูลิน่าซึ่งจะมีโปรตีนสูง วิตามินครบ และสามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับปลาได้ค่ะ
โดยเซรั่มของเรานะคะ ออกฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยที่เราเนี่ยทดลอง สิบสี่ วันในปลา สาม ตัวค่ะ ตัวแรกเราหยด สอง สองมิลลิลิตรในน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวที่ สอง หนึ่งมิลลิลิตรในน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร และตัวที่ สาม เราไม่หยดในปริมาณน้ำที่เท่ากันค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือปลาของเราเนี่ยมีสีที่สดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นค่ะ ส่วนในตัวที่ไม่หยดเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมก็คือยังซีดกว่าค่ะทำให้เห็นว่าผลลัพธ์ของเซรั่มเรานะคะ เห็นผลได้ดีเลยค่ะ ซึ่งถ้าจะให้ดีเราควรใช้ หนึ่ง เดือนขึ้นไปค่ะ
โดยกลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์เรานะคะ ก็จะมีเป็นร้านค้าที่ขายส่งปลาสวยงามต่างๆ ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่สนใจในปลาสวยงาม เจ้าของอ่าเป็นฟาร์มปลาสวยงามต่างๆ ค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้ค้าส่งปลาสวยงามค่ะ
ซึ่งในด้านการตลาดนะคะ รายได้การส่งออกปลาสวยงามของในไทยนะคะ จะอยู่ที่มูลค่ามูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ โดยที่เราต้องการเจาะกลุ่มตลาด ที่จะได้ตอบสนองแก่ผู้เลี้ยงปลา ฟาร์มเลี้ยงปลา หรือว่าจะเป็นนักสะสม หรือว่าเป็นผู้ประกวดปลาสวยงามค่ะ ออร่าทัศน์เซรั่มยับยั้งเชื้อ และเร่งสีปลาสวยงาม ไม่ใช่แค่น้ำยา แต่เป็นโภชนาการและเกราะป้องกัน ที่ใส่ใจสุขภาพปลาของผู้เลี้ยง ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมกลุ่มแคทคามนะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรม เจลหอมระเหยลดความเครียดสำหรับแมวครับ โดยปัญหาที่พวกเราเล็งเห็นนะครับ คือปัญหาในส่วนของการที่เรานำแมวขึ้นรถหรือพาไปรักษานะครับ เกิดความเครียดและเกิดอาการก้าวร้าวครับ
โดยสรรพคุณนะคะ สารสกัดของเรานะคะ ช่วย ผลิตจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วยปรับสมดุลให้อารมณ์มีความสุขในทุกสถานการณ์ค่ะ ส่วนสรรพคุณนะคะ ในส่วนของอันนี้จะเป็นตัวตำแยแมวค่ะตำแยแมวเนี่ยช่วยเสริมฤทธิ์กับแคปนิฟทำให้แมวเนี่ยมีความรู้สึกสงบผ่อนคลายค่ะ ไม่ตื่นตระหนก ส่วนอันนี้จะเป็นแคทนิฟค่ะ ช่วยให้มีความรู้สึกสนุก ค่ะ
ในส่วนของวิธีการใช้นะคะ เราก็จะแกะเล็บแกะเล็บก้อนเจลนะคะ และนำใส่ถุงแขวนไว้ในสถานที่ที่น้องแมวไม่คุ้นเคย หรือว่าสถานที่ที่จะทำให้น้องแมวเกิดความเครียดได้ค่ะ เช่นในการที่น้องแมวอยู่ในห้องปิดเพียงลำพังนะคะ หรือว่าจะต้องเดินทางอยู่ภายในรถนะคะ ที่ไม่คุ้นเคย ก็จะช่วยลดความเครียดทำให้น้องแมวผ่อนคลายจากการเดินทางจากการอยู่ในห้องเพียงลำพังโดยไม่มีเจ้าของได้ค่ะ และก็สามารถใช้ในโรงพยาบาลได้ เช่นใช้ในห้องพักฟื้นนะคะ แขวนไว้บริเวณกรงนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้องแมวผ่อนคลายลดความกังวลจากการรักษาได้ค่ะ
ค่ะก็อายุการใช้งานของก้อนเจลนะคะ จะมีระยะเวลาในการใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ หรือก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ พอครบ หนึ่ง สัปดาห์แล้วก็ให้ทำการนำก้อนเจลเก่าเนี่ยออกจากถุงนะคะ แล้วก็เอาก้อนเจลใหม่เนี่ยมาใช้ต่อค่ะ
อ่า ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ทีมคามูลค่ะครีมบำรุงผิววัวชนค่ะ โดย โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นการพัฒนาค่ะจากการจากการแบบว่า ยกระดับ ภูมิปัญญาชนของชาวบ้านค่ะ โดยชาวบ้านที่เลี้ยงวัวชนนะคะ มักจะนำขมิ้นชันสดค่ะมาฝนแล้วก็พอกกับผิววัวชนโดยตรงค่ะ ซึ่งข้อเสียของการพอกผิววัวชนโดยตรงนะคะ คืออาจจะทำให้ระคายเคืองได้ค่ะ แล้วก็ ทำให้แล้วก็แบบว่ามีความไม่สามารถดูดซึมได้ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าไม่สามารถละลายน้ำได้ เราก็เลย เปลี่ยนเป็นแบบว่าเป็นแบบครีมแทนค่ะ เพื่อที่จะให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็มีสารสกัดหลักๆเหมือนเดิมเลยค่ะ คือขมิ้น ชันค่ะ แล้วก็เพิ่มมาเป็นตัวไพลค่ะ มีสารเคอร์คูมินค่ะ ที่ช่วยในการลดการต้านอักเสบค่ะ แล้วก็ การต้านเชื้อแบคทีเรียด้วยค่ะ โดยการไปเพาะเชื้อ เชื้อด้วยเชื้ออีโคไลแล้วก็เชื้อ S. aureus ค่ะ แล้วก็เราเพิ่มเสริมด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ ให้ฤทธิ์ในการช่วยให้ความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ ช่วยสมานบาดแผลด้วยค่ะ โดย โดยวิธีใช้นะคะ เราแนะนำให้ใช้หลังจากการอาบน้ำหรือว่าใช้หลังการชนลนการชนวัวได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็อะไรดี อ่าค่ะ แล้วก็ เอ่อ โอเคค่ะ ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ กลุ่มไอ้มาสี่คนค่ะ และผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะคะ ก็คือก้อนดับกลิ่นมูลสุกรค่ะ โดยปัญหาที่เราพบนะคะ ก็คือฟาร์มสุกรที่มีกลิ่นแรงค่ะ อาจจะได้รับการร้องเรียนหรืออะไรบางอย่างค่ะทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องหาวิธีในการดับกลิ่นค่ะ ก้อนก้อนดับกลิ่นสุกรของพวกเรานะคะ อยู่ได้นานหนึ่งวัน สามารถใช้ได้จริง และก็สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ โดยส่วนผสมหลักของเรานะคะ ก็มีโบมิเลนค่ะ เป็นสารสกัดจากสับปะรดที่ช่วยในการลดกลิ่น และก็ ย่อยสลายของเน่าเสียค่ะ โดยเราทำเป็น สอง ชั้นนะคะ ชั้นด้านนอกค่ะทำมาจากเบนโทไนท์ที่ช่วยในการดูดซับกลิ่นค่ะ มี เอ่อ อี เอ็ม ที่เป็นจุลินทรีย์ มีกากน้ำตาล มีรำข้าวค่ะที่เป็นอาหารหลักของจุลินทรีย์ค่ะทำให้ก้อนเนี่ยสามารถดับกลิ่นได้ดีค่ะ แล้วนวัตกรรมของเรานะคะ เป็นแบบ slow release ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันแยกชั้นอย่างชัดเจน ซึ่งสามารถทำให้ใช้ได้นานค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราซาบาน่าคลีน
ชื่อผลงานนะคะก็คือสครับจากเส้นใยเครือสะบ้าทำความสะอาดผิวช้างค่ะ ชื่อนวัตกรรมนะคะ คือซาบาน่าคลีนค่ะ pain point ของกลุ่มเรานะคะ พบว่าปัญหาในโรคผิวหนังของช้างนะคะ พบได้บ่อยค่ะ แล้วก็เรานะคะได้ ยกระดับจากภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ จากเดิมนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ได้นำเถาเครือสะบ้าค่ะมาทุบให้เป็นเส้นใยนะคะ แล้วก็นำมาชุบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดบนผิวช้างค่ะ ซึ่งในเส้นใยของเครือสะบ้าเองนะคะ ก็ได้มีสารซาโปนินค่ะ ซึ่งทำให้เกิดฟองนะคะ และสารซาโปนินนี้นะคะ ก็สามารถ ละลายในน้ำได้ แล้วก็ละลายในไขมันได้ค่ะ จึงนำมาขจัดคราบมันบนตัวช้างนั่นเองค่ะ และเรานะคะก็ได้ยกระดับตัวภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ โดยการที่ นำเส้นนำเถาเครือสะบ้าค่ะ มาทุบให้เป็นเส้นนะคะ แล้วเอาไปขึ้นรูปกับโมนะคะ ที่เป็นรูปวงกลมค่ะ แล้วก็นำไปอบแห้งนะคะ และในตัวของ product ของเรานะคะ ก็ได้ add สมุนไพรไปค่ะ สามชนิดนะคะ ที่ช่วยในมีฤทธิ์ในการลด การอักเสบนะคะ แล้วก็ต้านแบคทีเรียค่ะ สมุนไพรสามชนิดของเรานะคะ ก็จะมีทองพันช่างค่ะ ขมิ้นชัน แล้วก็ใบบัวบกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเรากลุ่มวิภาค่ะ ค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็จะมานำเสนอในส่วนของผลิตภัณฑ์ไล่แมลงในวัวค่ะ ซึ่งทำจากสารสกัดเมล็ดสะเดาค่ะ โดยปัญหาที่กลุ่มเราพบเจอนะคะ ก็คือการที่แมลงนะคะตาตอมตามใบหน้าแล้วก็ตามลำตัวของวัวค่ะ ซึ่งตัวพวกแมลงพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นจะสอจะก่อความรำคาญแล้วก็ทำให้สู่นำไปสู่ความเครียดรวมไปถึงเป็นพาหะนำโรคให้กับวัวด้วยค่ะ โดยเราได้ทำการเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ในตลาดนะคะ พบว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะคะมักจะมีสารเคมีนะคะเป็นองค์ประกอบค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการตกค้างต่อวัวผู้เลี้ยงแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ทางเรานะคะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ก็คือสารอาซาดิเรกตินที่พบในเมล็ดสะเดาค่ะ ซึ่งสารนี้นะคะก็จะมีฤทธิ์ในการไล่แมลง แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงในระยะรอบคาบได้ค่ะ โดยวิธีใช้ของเรานะคะก็คือใช้วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ โดยฉีดบริเวณทั่วลำตัวเลยค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในการใช้ในบริเวณใบหน้านะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการโดนบริเวณดวงตานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Vet a Minute ค่ะ ก็สำหรับพวกเรานะคะก็จะเป็นการทำนวัตกรรมนะคะ ผงโรยอาหารสุนัขจากปลาหมอคางดำที่มีปลาหมอคางดำเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ โดยจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของเรื่องกระดูกหัวใจ และก็บำรุงเส้นขนให้สวยงามอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังมีแคลเซียม และโปรตีนที่เรานำไปไฮโดรไลเซตให้มีโมเลกุลที่เล็กลงนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีคอลลาเจนโอเมก้า และที่สำคัญนะคะ นวัตกรรมของเราเนี่ยก็ยังช่วยให้สุนัขนะคะ มีความอยากอาหารมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะ โดยจุดประสงค์ของนวัตกรรมพวกเรานะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำนะคะ ซึ่งเป็น alien species ที่มีปัญหาอยู่ในระบบนิเวศแล้วก็แหล่งน้ำค่ะสองนะคะ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวประมงค่ะ ที่มีปัญหาปลาหมอคางดำนะคะ เข้าไปรบกวนในกระชังปลาเพื่อให้เขาสามารถสร้างรายได้แล้วก็นำสิ่งที่แบบมีมูลค่าน้อย สร้างให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
พรีเมียม ปลอดภัย เจ้าของมั่นใจต้องแบล็กมาฟีด
ขอบคุณค่ะ